สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมา open box นะครับ สั่งการ์ดลายเซ็นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผมสั่งมาจากร้าน Cotton Candy นะครับจาก Shopee นะครับผมมาเรามาแกะกันนะ ร้านนี้สั่งอยู่ประจำนะครับผมแต่ร้านนี้จะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับจะเก็บ <coughs> ต้องโอนนะครับผมบัญชีธนาคารนะเดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงนะครับผม
แล้วสองลาบูบู มาในกล่องลาบูบูมา
มัน
มีลาบู ไม่เห็น เมนกะรถ
นี่นะครับผมจะลอง bubble มา นี่นะครับผมหมดแล้วนะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะจาก bubble กันอีกนะ โอเคนะครับผมโอ้ หลายชั้นมากนะครับผมนี่ เดี๋ยวขอแกะตรงนี้แป๊บนึงนะ นะครับผม ลุ้นนะครับผมจะใส่เคสอะไรมานะครับผมมา นี่นะครับผม นะครับผมมี สั่งมาทั้งหมด3ใบนะครับผมนะโอ้โหใส่ top load มาให้อันเดียวนะครับผมโอ้โห ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปหาใหม่นะ ใบแรกนะครับโอ้เขาแถมใบเบสมาให้ด้วยนะครับผม ใบแรกนะครับก็เป็นออสการ์หรือเปล่าอ้อเคป้าอาริซาบาราก้านะครับเป็น Topps Finest นะครับผมเป็นการ์ด base นะครับที่ก็แถมมานะครับเป็นการ์ดแถมนะครับผม2018 2019นะครับผมอาริซาบาราก้านะ นะครับเป็นการ์ด ฟอยล์ธรรมดานะครับผม ใบต่อไปครับ เป็น พิทคิงนะครับพิทคิงพาทริกชิกนะครับ ของประเทศเช็กนะครับผมเป็นดอนดัสนะครับเป็นการ์ด base นะ2021นะครับผมปานินี่นะครับผม แล้วก็ใบนี้ครับเป็นใบลายเส้นใบแรกครับผมเป็น นี่นะครับ Jamar Walton นะครับ Jamar Walton นะครับผมนี่เป็นลายเซ็นนะ Jamar Walton นะครับ Gulf Coast League มารินนะครับผมนี่เป็นของ Just Star นะครับผม Just Star นะครับ2005นะครับปี2005นะครับผมนี่ เป็นของ Just Minor นะครับMinor Pro League นะครับผมนี่ประมาณนี้ นี่ก็บอกรายละเอียดนะ ขนาด ความสูงอะไรต่างๆนะปี2005เป็นลีกรองนะครับผมลีกหลักก็เป็นเมเจอร์ลีกนะครับเมดเบสบอลอันนี้เป็นไมเนอร์ลีกเบสบอลนะครับ เห็นลายเซ็นมันสวยนะครับผมก็เลยจัดมานะครับผม ครับผมใบต่อไปครับนี่นะครับผมเป็น Rookie card นะครับเป็น ปาเดสนะครับเป็นอะไรชื่ออะไร KouzManoff นะครับนี่ไง KouzManoff นะครับ นี่ลายเซ็น KouzManoff นะครับเป็นการ์ดทองนะครับผมนี่ โอ้เป็นของ Major League Baseball นะครับผม MLB นะครับเป็นลีกสูงสุดของ Upper Deck นะครับผมนี่ประมาณนี้ นะครับ เป็น rookie ด้วยนะครับผมเป็น rookie ด้วย เป็น rookie ด้วยไม่ run number นะครับ นี่ประมาณนี้สวยนะครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับผมแพงที่สุดในล็อตนี้นะครับเป็นนี่นะครับ ลายเซ็น on card นะครับเป็น Junko_Omote นะครับ Junko_Omote authentic autograph นะครับปี 2022 2023 นะครับ JLPGA นะครับผม Japan League Pro Golf นะครับเป็นลีกกอล์ฟโปรระดับสูงสุดของญี่ปุ่นเขานะครับผม Official Trading Card Rookie and Winner นะครับเป็น rookie ด้วยแล้วก็เป็นผู้ชนะด้วยนะครับในทัวร์นาเมนต์ เป็นทั้ง rookie เป็นทั้งแชมเปี้ยนนะครับในลีก Japan นะครับเป็นเซ็น on card นะครับ e-port นะครับของ e-port นะ สวยๆนะครับโอ้ run number ด้วยนะครับ27/30นะครับผม นี่นะครับ แต่ยี่ห้อการ์ดเราไม่คุ้นนะครับเป็นของ e-port นะครับ น่าจะประมาณนี้นะ อ๋อเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ไหม เป็นของ e-port นะครับ e-port 2023 e-port นะครับ in Japan นะครับผมนี่ประมาณนี้ Japan Lady Professional Golfer Association นะครับผมประมาณนี้ 2023 JLPGA Official Trading Card Rookie and Winners 27/30 e-port นะครับผมมีประมาณนี้ นี่ก็บอกรายละเอียดนะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ตอนนี้ ขออ่านว่าอะไรนะ Certificate of Authenticity นะครับ Authentic Autograph นะ เป็นของญี่ปุ่นนะครับโอ้ใบนี้ใบเดียวนะที่ใส่ top load มาให้นะครับ ใบนี้เขาไม่ใส่มาให้นะครับโอ้โหผมบ่นไป2คลิป เขาน่าจะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาก็เลยไม่ใส่มาให้นะโอ้ซองมัน ซองแกะยากมากนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู นะ ดูการ์ดของจริงกันนะนี่ครับผม แกะ top load มาเลยนี่นะครับโอ้โห เป็นลายเซ็นนะครับโอ้สวยมากนะครับเป็นลายเซ็น ลายเซ็นจริงๆเลยนะ นี่นะครับผม เป็นของ e-port นะครับไม่ใช่ท็อปนะอันนี้เป็นท็อปนี่เป็นพานินี่นะครับผมอันนี้เป็นพวก Just Rookie อะไรแบบนั้นนะ อันนี้เป็น e-port นะครับ ย่อใหม่นะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับโอ้ก็สวยงาม เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมสั่งก๊อปอีกนะครับแต่เป็นชิ้นส่วนเสื้อของโปรสาวไทยนะครับโปรสายไหมนะเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ